สวัสดีครับ พวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการรวมลับจากอสังหาในช่วง J.On Search ในโอกาสแห่งนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เป็น episode แห่งใหม่และผ่าหน้าฝนไป 2-3 วัน <laughs> วันนี้เราจะมาดูคอนโดหนึ่งซึ่งห่างจากบ้านผมไม่กี่กิโลเองเป็นคอนโดที่มี อะไรอะมีการดีไซน์มีงานดีคุณภาพจาก SC Asset นั่นเองครับผม เป็นคอนโดหนึ่งซึ่งห่างจาก BTS วงเวียนใหญ่ไป 130 เมตรนั่นเอง จะเป็นโครงอะไรนั้น โปรดติดตามเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ และนี่ก็คือซอยกรุงธนบุรีที่ 2 ครับผม ซึ่งห่างจาก BTS วงเวียนใหญ่ไป 100 เมตร และเราเดินเข้ามาจะเจอนี่ Reference วงเวียนใหญ่ครับผม ซึ่ง Reference วงเวียนใหญ่นี่เป็นคอนโด ที่อยู่ใกล้ BTS เป็นที่สุดครับผม งานดีคุณภาพจาก SC Asset ครับผม ก็สภาพตึกก็จะอย่างนี้ครับ คาดว่าแล้วเสร็จก็จะอยู่ในช่วงปลายปีนี้แน่นอน เดี๋ยวมาดูห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับผม มา และนี่ก็คือสตูดิโอครับผม ห้องสตูดิโอปกติมันจะเล็กนะ แต่ว่าดูลักษณะห้องตัวอย่างเนี่ยโอ้โห แม่งกว้างเลย กว้างมากอะ และที่สังเกตนะ คือไอ้ห้องแต่งตัวเนี่ยนะ มันจะเจอห้องน้ำอยู่ด้านซ้าย นี่ประตูเลื่อนอยู่นี่ มันจะไม่เหมือนแบบว่า สตูดิโอทั่วไปนะ อุ้ยติดเราอีกแล้ว <laughs> นี่ก็คือมุกประจำของเราเอง โอ้จะสังเกตนะ นี่ห้องแต่งตัวใช่ไหมและทีนี้ก็คือแบบ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ23หรือ26โดยประมาณการนะ เดี๋ยวค่อยสรุปท้ายคลิป ส่วนกลางเนี่ย เดี๋ยวมีให้พูดแน่นอน เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน เนี่ยนะ มีที่ตั้งระเบียงใช่ป่ะ เครื่องซักผ้านี่อยู่นี่ แล้วก็ ห้องนอนแบบโอ้โห ทรงแบบ ถ้าเป็นแบบ luxury อ่ะ มันน่าจะทรงแบบ Japanese luxury เลยนะครับผม มันไม่ใช่แบบ ultra luxury หรืออะไรนะ โอ้ ดูกว้างนะ มันดูแบบออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูหนึ่งห้องนอนกันเลยดีกว่าขอรับ และนี่ก็คือ2ห้องนอนครับผม2ห้องนอนกี่ตารางเมตรครับผม63 ตารางเมตรนะ ว้าว63เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะ ว้าวว้าวว้าว อย่างนี้เลยเข้าไปได้ครับขอรับ นี่นะ2ห้องนอนนะโอ้โหดีไซน์แบบ นี้เลย เดี๋ยวต่อไปที่ลงไปดู1ห้องนอนกันต่อนะ อยากให้ดูดีไซน์การตกแต่งนะ โอ้โหโอ้ย เฮ้ยดีงามเลยอ่ะ เฮ้ยแบบหรูนะแต่แล้วว่าราคามันเข้าถึงนะซื้อเลย เป็นเราเราซื้อเลยนะว่าเราเป็นเจ้าถิ่นของฝั่งธน <laughs> และที่สำคัญนะ ขนาด63ตารางเมตรใช่นี่ระเบียงอยู่นี่ ระเบียงอยู่นี่ แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งก็ ดูสวยนะ นี่ แบบว่า โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะดูต่อที่1ห้องนอนกันเลยดีกว่านะขอรับ และนี่ก็คือ1ห้องนอนครับต่อจากสตูดิโอ ซึ่ง ธรรมดา1ห้องนอนอ่ะถ้าเป็น one bed plus มันจะกว้างกว่าใช่ไหมแต่นี่แบบ จัดหนักด้วยเฟอร์นิเจอร์นะเฟอร์นิเจอร์ให้เติมเองนะ แนเป็นเอียแบบไว้แนเป็นอีเกียกับ SB Design ได้เลยเนาะ เนี่ยก็ครัวกับที่ดูดควันซิงค์มีให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ด้วยดีไซน์ขนาดนี้เนาะและด้วยความ Japanese อะถ้าไม่ Japanese ได้ไหมทำได้แค่คุยกันหน้างานเนาะมันแล้วแต่เคสลูกค้าแหละว่า เฮ้ยจะออกแบบเฟอร์นิเจอร์แบบไม่ใช่ญี่ปุ่นอะแต่ขอเอาแบบฝรั่งแบบอ่ะแอร์2ตัวมีให้ด้วยแต่ขอแบบฝรั่งกับยุโรปได้ไหมได้ ทำให้ได้เลยนะเรามีดีลตรงเรียบร้อยแล้ว นี่จะสังเกตนะมันจะดูกว้างกว่าใช่ไหมแต่เนี่ยมันจะแคบหน่อยนึงเนาะต้องระวัง <laughs> แหมเป็นห่วงใยก็ห่วงใยลูกค้าแหละเหมือนดูแลคนคนหนึ่ง เนี่ยนะรู้สึกจะมันเนี่ยเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะมัน มีอ่างป่ะไม่แน่ใจอ่ะโอ้ยน้ำมันเคริสเดนปะโถ เนี่ยนะพอ ลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็ส่วนกลางอ่ะมันจะแบ่งออกชัดเจน3ตึกนะถ้าสร้างเสร็จ นะก็ ส่วนกลางก็จะเป็นพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสโยคะแล้วก็แบบอุ้ยโทษพวกสวนหย่อมอะไรอีกด้วยนะ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะขอรับเดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่านะครับ มาพูดกันต่อในส่วนของ Reference วงเวียนใหญ่ ซึ่งเป็นคอนโดงานดีคุณภาพจาก SC Asset นั่นเอง ในคอนโดนี้มันจะมีอยู่ 3 ตึกด้วยกันนะ ตึกแรกเนี่ย ตึก A ก็จะอยู่ที่ 32 ชั้น ตึก B อยู่ที่ 51 ชั้น และตึก C มันจะมีทั้งหมด 2 ชั้น มี commercial ตรงแบบว่าไว้สำหรับเช่าร้านก็จะอยู่ที่ 3 ยูนิต และอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นสวนหย่อมอีกด้วย ในส่วนของส่วนกลางของโครงการเนี่ย ถ้าพูดถึงในเรื่องของตึก A เนี่ย ตึก A มันจะมีล็อบบี้ด้านล่าง มีเพยาสอยู่ชั้น 10 แล้วก็ มีอะไรวะ ชั้น 10 อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีโฟนของซีซันนินพาวิเลียนอีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นนะ ในส่วนของชั้น 31 ก็จะมีโยคะ มีกลุ่ม terrace แล้วก็มีในส่วนของอะไรนะ ออนเซ็นอีกด้วย พูดถึงตึก B อีกล่ะ ตึก B ก็จะมีในส่วนของ Office Space เนาะ เป็นมุมที่แบบรอลูกบ้าน ไม่ใช่ดิ รอแขกมาเยี่ยมลูกบ้านอะไรทำนองนี้แหละ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ ซึ่ง สระว่ายน้ำอยู่ชั้น 10 นั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นชั้น 31 ก็จะมีในส่วนของมุมของอะไรนะเล้ากับออนเซ็น เราจำสลับตึกกัน <laughs> คือชั้น B อ่ะ 51 อ่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ lounge แล้วก็ออนเซ็นอีกด้วย ก็เป็น Moon Lounge Moon ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ย และก็โยคะกับMoon Deck อะไรอย่างเงี้ย พวกไอเครื่องออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่ชั้น 31 ซะมากกว่าเนาะ และในส่วนของตึก 2 ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะมีสวนอยู่ข้างๆ อยู่บนชั้น 2 แล้วก็มี commercial ที่เป็นแบบว่าตั้งร้านค้าอยู่ 3 ร้านนั่นเอง เป็นในส่วนของ 24 ตารางเมตรเนี่ย ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3 ล้าน6 3 ล้าน6 10ประมาณแบบว่า 3.69 ล้านนั่นเอง ในความเป็นจริงแล้วฟังดีๆนะ ในความเป็นจริงแล้ว 24.19 ตารางเมตรเนี่ย ถ้าเอาไป อิงถึงในส่วนของทุกเว็บที่ผมเจอในราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรโดยประมาณการจะอยู่ที่ 140,000 จนถึง 210,000 นั่นเองเนาะ ถ้าเอาไปแบบว่า 140,000 นะสมมุตินะ 140,000 นะ 140,000 ไปคูณกับ 24.19 นะ ตกอยู่ที่ 3 ล้าน 3 นั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอา 34 ตารางเมตรอะ one bed plus นะ one bed plus 34 ตารางเมตรนะ เอาไปคูณกับ 140,000 นะก็จะอยู่ที่ 4 ล้าน 7 แต่ถ้าเกิดว่า 2 ห้องนอนเอาแบบสูงๆหน่อยนะ 210,000อ่ะกูปัดเศษให้มึง 220,000 นะ 220,000 บวกกับคูณกับ 70 จะอยู่ที่ 15 ล้านนั่นเองครับผม พูดถึงการเดินทางของ Reference วงเวียนใหญ่ คือมันจะห่างจาก BTS วงเวียนใหญ่ไปจะตกอยู่ที่ 130 เมตรนั่นเอง ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าไปอีกฟากหนึ่งล่ะ The Icon สยามไอคอนสยาม แล้วก็ตึกฝั่งตรงข้าม The Icon แล้วก็จะมีในส่วนของสวนเฉลิมพระเกียรติคลองสานแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของห้างเสนาเฟสอะไรอย่างเงี้ย รวมไปถึงวัดสุวรรณ โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา โรงพยาบาล ตากสิน แล้วก็โรงพยาบาลไม่ใช่ดิ ห้างแพลตฟอร์ม ถ้าไปฝั่งนั้นเนี่ยก็ 15 นาทีถึงเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็จะมีสีม่วงใต้ นั่นก็คือวงเวียนใหญ่นั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นนะ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็จะห่างจากเดอะมอลล์ท่าพระไปอ่ะ ก็ประมาณเกือบ 2 กิโลนะ ใช้เวลาก็ 10 นาทีถึงแล้ว รวมไปถึง กรุงธนไอ้ธนบุรีพลาซ่า ตลาดพลูแล้วก็ตลาดเฟิร์สวันอีกด้วย นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่มาแบ่งปันในส่วนของ โครงการ Reference วงเวียนใหญ่ ซึ่งก็สมแก่เวลาพอดี เวลาหมดหมดเวลาสมแก่เวลา ทรัพย์ดี อยู่อย่างมีความสุข นึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมรักกันแล้ว เอาไว้เจอกันในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปครับผม สวัสดีครับ